สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญคณาจารย์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่เก้าสิบแปดของหลวงปู่นะครับ ผู้อำนวยการจัดสร้างก็คือคุณหุยเชิญตระกูลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะซึ่งท่านผู้นี้ได้เคยสร้างเหรียญถวายหลวงปู่ไปแล้วในรุ่นที่เจ็ดสิบสี่นะครับผมเป็นหน้าเหรียญบล็อกเดียวกันนี้ครับแต่ว่าจะต่างกันเพียงแค่บล็อกเหรียญด้านหลังนะครับผมซึ่ง ในวาระที่สองที่ท่านได้ทำการ จัดสร้างก็คือรุ่นที่เก้าสิบแปดนี้นะฮะท่านจะบอกไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็น รุ่นสองนะครับผมวงเล็บสองนะครับ ในรุ่นนี้ท่านผู้สร้างคุณหุยนะครับผมได้ทำการจัดสร้างเพียงสองเนื้อนะครับผมก็คือเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับสำหรับเนื้ออัลปาก้านี่ท่านผู้สร้างจัดสร้าง ประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดภาพในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ รูปพรรณสันฐานของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมยกขอบนะครับ นะฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโลในลักษณะของหินคลั่งครึ่งองค์นะครับผม ตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับนี่ฮะตรงคำว่าอาจารย์นะฮะจอจานจะมีเส้นขนแมวนะครับผมเป็น ลิ่มแหลมแทงลงมานะครับผมอย่างชัดเจนนะครับผมบล็อกเหรียญเรียกได้ว่าเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับผมกับรุ่นที่เจ็ดสิบสี่อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับเนี่ยเส้นคอตรงนี้นะครับเส้นล่างคอตรงนี้ฮะทะลุ หัวไหล่นะครับผมแทงลงมาจะหลด จะหลดกับริ้ว ชายจีวรนะครับผมด้านในนะครับผม พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับผมแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับผม เห็นไหมฮะ ผิวเหรียญเนี่ยฮะผิวเหรียญที่เรียบตึงเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับผม นะฮะ จะเป็น เม็ดๆนะครับผม ซึ่งรายละเอียดหลายๆจุดอย่างเช่นขอบเหรียญนะครับที่ยกขอบขึ้นมาทั้งขอบนอกแล้วก็ขอบในนะครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะครับผม ปิดขอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมรายละเอียดพวกนี้ จะมีประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะครับผมถ้าเราไปเห็น เหรียญเก๊ที่ถอดพิมพ์ออกมานะครับผมเพราะรายละเอียดตัวที่ว่านี้ ความชัดเจนนี่ฮะก็จะไม่เท่ากับเหรียญจริงนะครับผม เห็นเส้นตรง ข้าง ท้ายทอยของหลวงปู่ไหมครับผมยาวมาจนจรด ขอบของเหรียญนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเส้นนี้ครับ แล้วก็จะมีพวกเส้น ที่เป็นสเกลนะครับผมเหมือนกับ เหมือนกับบล็อกเหรียญรุ่นเจ็ดสิบสี่เลยนะครับผมแต่ว่ารุ่นที่เจ็ดสิบสี่เนี่ยจะมีความชัดเจนมากกว่าเห็นไหมครับ นี่ฮะ เป็นเส้นสเกลนะครับผมที่ ถ่ายแบบจาก ที่เป็น รูปปั้นใหญ่นะครับผมที่เป็นแบบในตอนต้นแล้วก็ถ่ายออกมาเป็น พิมพ์ขนาดเล็กนะครับผมบน เหล็กบล็อกเหรียญนะครับผม นะฮะ ก็จะมาปรากฏอยู่ในเหรียญเวลาปั๊มออกมาด้วยนะครับผม ดูตรง ห่วง ห่วงหูเหรียญฮะตรงที่เป็นโดนัทนะครับผมจะเห็น ริ้ววนนะครับผมเป็นเส้นเสี้ยนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปเวลาเราไปเห็นเหรียญที่ถอดพิมพ์นะครับผมเพราะความชัดเจนจะไม่ขนาดนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับผมนะฮะ วงเล็บสองนี่คือเป็นวาระการจัดสร้างครั้งที่สองของท่านผู้สร้างคุณหุยเชิญตระกูลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ท่านก็เลย วงเล็บบอกไว้นะครับผมว่าเป็นคนละรุ่นกันนะครับผมนะฮะพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้วก็ ฟอนต์ตัวหนังสือเป็นอักษร อักษรจมนะครับผมลงไปในเนื้อเหรียญนะครับผมอันนี้เป็นพระคาถา มูลปริตหรือว่าหัวใจยุงทองนะครับผมนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุต ติยา สิทธิ์ อำเภอสมเด็จสร้างถวาย ผิวเหรียญ เห็นไหมครับผิวเหรียญจะเป็นเม็ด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 นะครับผมเป็นเนื้อของอันบาก้านะครับผม เนี่ยดูการตัดขอบเหรียญนะครับรอยเว้าของ คอคอดหูเหรียญ การพลิกปลิ้นของ เนื้อเหรียญบริเวณรอบรูหูเหรียญนะครับผมแล้วก็รอบขอบต่างๆนะครับผมที่ โดนตัวตัดตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นจะเห็นเป็นขอบพลิกปลิ้นออกมาเล็กน้อยนะครับผมนี่ฮะในเหรียญสวยๆยกเว้นเวลาเหรียญที่ มีสภาพใช้นะครับผมขอบเหรียญพวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปนะครับผม มาดูขอบเหรียญกันบ้างครับขอบตัวตัด เห็น เส้นรอยฟันมีดตัวตัดนะครับผม อันนี้จะไม่ค่อยเต็มใบมีดเท่าไหร่นะครับผมตัดจากด้านหน้ามาด้านหลังพอถึงตรงกลางแล้วก็ฉีกออกนะครับผมในครึ่งหลังก็จะเห็นเป็นเม็ดทรายนะครับ นี่ด้านนี้ก็เหมือนกันครับผม จะเห็นได้ว่ามี ร่องระหว่างขอบตัวนอกที่อยู่หน้าเหรียญ กับขอบข้างเหรียญนะครับผม จะเป็นคนละขยักกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นร่องตัวนี้อย่างชัดเจนนะครับบ่งบอกว่าการตัดขอบไม่ได้เกาะตัดจนชิดจนเกินไปนะครับผม ยังมีการเว้นออกมาอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยดูขอบตัวตัดครับ ดูธรรมชาติ อันนี้ อยู่มุมด้านล่างๆนะครับผม บางส่วนก็ ตัดเต็มคมมีดนะครับเห็นไหมฮะ ร่องตัวตัดก็เลย ไปถึงด้านหลังนะครับผมบางส่วนก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมก็จะฉีกขาดออกไป สนิมมันปากก้าจะเห็นออกสีแดงๆนะครับผมเห็นอย่างนี้คือ แท้เลยนะครับผมเป็นสนิมของอัลปาก้าซึ่งมีส่วนผสมของเหล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วออกไซด์จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ หน้าเหรียญ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม จัดสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะฮะเป็นจำนวนหลักพันต้นๆนะครับผมทุกวันนี้ก็ไม่ทราบว่า หายไปไหนบ้างนะครับผมเพราะว่านานๆถึงจะพบสักครั้งหนึ่งนะครับผมในเหรียญรุ่นไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบสี่หรือเก้าสิบแปดในเหรียญนี้ก็ตามนะครับผมไม่ค่อยจะพบเจอมากนักนะครับ ความหนาของเหรียญนี่ประมาณสักหนึ่งมิลลิเมตรนะครับผม ถือว่าบางนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างจัดสร้างบาง นะครับเส้นสายรายละเอียดต่างๆนะครับผม ความ ต้องมีความคมนะครับผมคมขนาดไหนนี่ เหรียญยังราคาไม่สูงมากนะครับผมจะอยู่ประมาณหลักพันกลางๆนะครับผมในเนื้อสำคัญอาจจะเป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในข่ายที่ยังพอที่จะ สะสมเป็นเจ้าของได้นะครับผม สำหรับใน อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ